ชนวสภสูตร ตอนที่1คำพยากรณ์แห่งราชา จากพระไตรปิฎกเล่มที่10ทีฆนิกาย มหาวรรค
กราบหลวงพ่อด้วยความเคารพเจ้าค่ะ หนูซาบซึ้งกับเรื่องราวในมหาสุทัศนสูตรเป็นอย่างยิ่ง และได้รับข้อคิดมากมาย โดยเฉพาะเรื่องความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง หนูอยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อ ช่วยอธิบายพระสูตรลำดับต่อไปให้หนูได้เข้าใจเป็นลำดับต่อไปเลยเจ้าค่ะ
เจริญพร โยมวาสนา ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง พระสูตรลำดับต่อไปมีชื่อว่า ชนวสภสูตร เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยคำกล่าวของชนวสภยักษ์ ซึ่งในอดีตชาติก็คือพระเจ้าพิมพิสาร แห่งกรุงราชคฤห์นั่นเอง หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้ คือการยืนยันถึงผลแห่งกรรมดี ที่ทำให้ผู้ปฏิบัติธรรม สามารถพยากรณ์ตนเองได้ว่า จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์
น่าสนใจมากเลยค่ะหลวงพ่อ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในคืนวันเพ็ญวันหนึ่ง ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่เรือนไม้ในหมู่บ้านนาทิกะ แคว้นวัชชี ในราตรีนั้นเอง พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมิกถาที่ว่าด้วย ธรรมาธาตุให้แก่เหล่าอุบาสกอุบาสิกา ที่มาเข้าเฝ้าฟังธรรม
ธรรมธาตุหมายถึงอะไรหรือคะหลวงพ่อ
ธรรมธาตุแปลว่า แว่นส่องธรรม เป็นพระธรรมเทศนาที่ว่าด้วยวิธีการที่พระอริยสาวก สามารถใช้ส่องดูหรือพยากรณ์ตนเองได้ว่า เราเป็นผู้สิ้นนรก สิ้นกำเนิดเดรัจฉาน สิ้นเปรตวิสัย สิ้นอบาย ทุคติวินิบาตแล้ว เราเป็นพระโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความเที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า หลักการในธรรมธาตุนั้น ประกอบด้วยการมีคุณสมบัติ4ประการ คือมีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า มีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม มีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ และประกอบพร้อมด้วยศีลที่พระอริยเจ้าพอใจ เป็นศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นไทย และบัณฑิตสรรเสริญ เมื่ออุบาสกอุบาสิกาชาวนาทิกะ ได้ฟังธรรมนี้แล้ว ก็มีความเบิกบานใจอย่างยิ่ง เพราะหลายท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน และสามารถพยากรณ์ตนเองได้ ตามที่พระองค์ตรัสสอน
เป็นพระธรรมเทศนาที่ให้ความหวังและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพระเจ้าพิมพิสารอย่างไรคะหลวงพ่อ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยโยม เพราะหลังจากที่พระองค์ทรงแสดงธรรมจบ และเสด็จเข้าที่ประทับแล้วนั้น ในตอนกลางคืน ท่านพระอานนท์ก็ได้เข้าเฝ้าพระองค์อีกครั้ง และได้กราบทูลถามถึง คติหรือภพภูมิเบื้องหน้าของอุบาสกอุบาสิกา ชาวนาทิกะ ที่ได้ล่วงลับไปแล้วจำนวนมากมาย ว่าแต่ละท่านได้ไปเกิดณที่ใดบ้าง
แล้วพระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าอย่างไรคะ
พระผู้มีพระภาคได้ทรงพยากรณ์โดยละเอียดว่า อุบาสกอุบาสิกา ชื่อนั้นๆ ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้บรรลุธรรมในระดับต่างๆกัน คือ กว่า 50 ท่านได้เป็นพระอนาคามี เพราะสิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการ จะปรินิพพานในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีก กว่า 90 ท่านได้เป็นพระสกทาคามี เพราะสิ้นสังโยชน์3ประการ และมีราคะ โทสะ โมหะเบาบาง จะกลับมาเกิดในโลกนี้อีกเพียงครั้งเดียว แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ กว่า 500 ท่านได้เป็นพระโสดาบัน เพราะสิ้นสังโยชน์3ประการ จะไม่ไปเกิดในอบายภูมิอีกต่อไป มีความเที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้าอย่างแน่นอน
น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งค่ะ ที่ชาวเมืองนาทิกะเป็นผู้มีศรัทธาและบรรลุธรรมกันมากมายขนาดนี้ และชนวสภยักษ์ปรากฏตัวขึ้นเมื่อไหร่คะ
ในขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังทรงพยากรณ์อยู่นั่นเอง ชนวสภยักษ์ก็ได้ปรากฏกายขึ้น และเปล่งเสียงอันดังว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแต่พระสุคตผู้เจริญ ข้าพระองค์คือชนวสภะ จากนั้นชนวสภยักษ์ก็ได้กราบทูลว่า ในอดีตชาตินั้น ตนเองคือพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธนั่นเอง หลังจากที่สวรรคตแล้ว ก็ได้มาอุบัติเป็นยักษ์ตนนี้ และเป็นเวสสวรรณบริษัท คือเป็นบริวารของท้าวเวสสวรรณมหาราชในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา
แล้วท่านมาปรากฏตัวเพื่ออะไรหรือคะ
ชนวสภยักษ์ได้กราบทูลว่า ท่านได้ยินเหล่าทเวเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กำลังสนทนากันด้วยความปีติยินดีอย่างยิ่ง ถึงเรื่องที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมธาตุโปรดชาวนาทิกะ ทำให้มีผู้บรรลุธรรมและไปเกิดในสวรรค์เป็นจำนวนมาก ท่านได้กราบทูลต่อไปว่า แม้แต่เหล่าเทพที่เคยเป็นสาวกของครูทั้งหก เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้ว ก็ยังไม่รู้คติที่แน่นอนของตนเอง แต่เหล่าสาวกของพระองค์นั้น เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้ว กลับมีแต่ความเบิกบานใจ ไม่มีความเศร้าหมอง เพราะมั่นใจในคติของตนเอง
เป็นการยืนยันถึงอานุภาพแห่งพระธรรมคำสอนได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดเลยโยม และเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ เพราะหลังจากนี้ชนวสภยักษ์จะได้เล่าถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในที่ประชุมของเหล่าทเวเทพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งมีท้าวมหาพรหมได้เสด็จลงมาแสดงธรรมด้วย เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามอย่างยิ่ง และเราจะได้มาสนทนากันในตอนต่อไป
รับขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะสำหรับตอนนี้ หนูจะตั้งใจรอฟังเรื่องราวบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในตอนต่อไปด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ